สวัสดีค่ะ มื้อนี้ nat chan พามาเก็บผักชีลาวงามๆ จ้า กำลังพอกินเลยตอนนี้ แล้วก็นัทสิบอกเทคนิคการปลูกผักชีลาวให้เบิ่งนำจ้า ว่าวิธีการปลูกผักชีลาวในต่างแดนเนี่ย เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดแบบใดให้งามแล้วก็น่ากินจ้ะ นี่ผักชีลาวของนัทปลูกได้ 45 วันแล้วจ้ะ แล้วก็พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วจ้ะ มื้อนี้นัทสิมาเก็บให้น้องสาวคนสารคามคือกันจ้ะ บ้านเดียวกันเนาะ เก็บให้น้องแตงกับเพื่อนที่ทำงานนำกันจ้ะ โอ้นะ ต้นอวบมากเลย เพราะว่าดินนัทใส่ปุ๋ยดีแล้วก็เตรียมปรุงดินไว้ดีๆ รากอวบใหญ่ขนาดเลยจ้ะ มันปลูกเบียดกันโพด เดี๋ยวเราต้องถอน ถอนไปกินมั่ง โอ้ มันสิเป็นแบบอวบงามเขียวมาก มัดคลุมผ้าไว้ ถ้าบ่คลุมผ้าบ่ได้เลย แมงมันสิมากินเนาะ แมงมันสิมากินก็บ่เหลือ เขียวดีดีจ้ะ แกงอ่อมเนาะ หอมหอม หอมมาก เดี๋ยวให้เบิ่งแต่ละกอ นี่ ถ้าปลูกเบียดกันมันจะบ่เป็นกอ เราต้องถอนออกไปกินมั่ง สวยสวย ขาดแต่ผักอีตู่เลยจ้ะ ผักอีตู่มันงอกช้า แปลงใหญ่เลยนะ นี่นะสิไปปุ๋ยคอก ก็เลยงามไว ใบนี่สิบ่โดนหนอนกิน เพราะว่าคลุมผ้าไว้ นี่จะคลุมผ้าไว้เลย นี่ก็เป็นเมล็ดผักชีลาวแช่น้ำไว้เป็นอาทิตย์ เดี๋ยวเขาก็มีรากงอกจ้ะ ต้องแช่ก่อนที่สิเอาไปลงแปลง เพราะว่ามันจะงอกเร็วนะคะ เทคนิคของการปลูกผักชีลาวอยู่ต่างแดนเนาะ เฮาก็สิเอามาแช่น้ำ อันนี้เมล็ดพันธุ์ที่นัดเก็บเองจ้ะ แล้วก็เอามาปลูก แล้วก็งอกเร็วกว่าปกติด้วยค่ะ เตรียมแปลงไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็ขุดดินตากแดดไว้ 2 อาทิตย์ แล้วค่อยมาลงเม็ดผักกันจ้ะ นี่ก็คือปูนขาวที่โรยๆ ไว้ กันแมงกันไข่แมลงเนาะ ประมาณส่ำนี้จ้ะ แล้วแต่ผู้ใดมีพื้นที่กว้างก็เฮ็ดกว้างๆ ก็ได้ แต่ว่านัดมีพื้นที่แค่นี้ก็เลยเฮ็ดแค่นี้จ้ะ นี่ก็เม็ดผักชีที่เฮาแช่น้ำไว้แล้วจ้ะ มันจะเฮ็ดให้เฮา มันจะงอกเร็วกว่า ถ้าเฮาเอามาหว่านลงแปลงโดยตรงเนาะ แล้วที่สำคัญต้องแบบเมล็ดพันธุ์ที่แบบใหม่ มันจะงอกจ้ะ ถ้าเก่าแล้วมันจะงอกช้า งอกช้ากว่าปกติ ขุดร่อง ก็เอาเม็ดผักชีโรยลงไป ไม่เกิน 1 อาทิตย์เขาก็งอกจ้ะ เฮากลบแล้วก็กลบดิน แล้วก็คลุมผ้านี่จะเฮ็ดให้ผักชีลาวนี่ใหญ่เร็วจ้ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาแกลบมากลบทับหน้าดินไว้ เฮ็ดให้ผักของเฮางอกเร็วจ้ะ แล้วก็ป้องกันการเม็ดผักกระเด็นได้ด้วย แล้วก็ป้องกันบ่ให้หน้าดินแห้งได้ด้วย จะเฮ็ดให้ผักชีของเฮานี่งอกเร็วจ้ะ เกิดเร็ว หลังจากนั้นเราก็จะรดน้ำให้เปียกเลย ค่ะ เก็บผักชีแล้วแล้ว แล้วก็ปลูกผักชีเรียบร้อยแล้ว นัดสิพาชมสวนดอกกุหลาบนัดจังจ้ะ เดี๋ยวสิมีดอกกุหลาบน่ารักน่ารักหลายๆ ดอกให้เอฟซีได้ดมกันเลยจ้าเนาะ นัดปลูก แต่ว่านัดบ่ได้ลงคลิปวิธีการปลูก แต่นัดสิพาเบิ่งชมดอกกุหลาบไปก่อน เดี๋ยวให้นัดมีว่างแล้วก็นัดเรียนรู้ไปเรื่อยๆ แล้วนัดจะมาสอนเนาะ ตอนนี้นัดก็ทดลองแล้วก็วิธีการปลูก แล้วก็วิธีการปักชำของดอกกุหลาบอยู่จ้ะ จั่งใดก็สิมาลงคลิปให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้เฮาไปเบิ่งดอกกุหลาบงามๆ กันเลยจ้า สาวๆ ที่ชอบดอกกุหลาบ นี่ก็สิเป็นโซนตรงหน้าบ้านเนาะ อันนี้ดอกจะออกสีชมพูชมพูออกส้มๆ แน่จ้ะ อันนี้ปลูกมา 6 ปีแล้ว นี่ก็คือดอกตูมของเขาค่ะ ตัวนี้ก็บาน ออกดอกดกทุกปีเลย แล้วก็ปีหนึ่งออกสามเทื่อ ของดอกกุหลาบพันธุ์นี้นัดจำชื่อบ่ได้ แล้วนัดก็ลืมด้วยซ้ำว่านัดเคยซื้ออยู่หม่องใด จะเป็น อันนี้จะโดนหนอนมาขโมยกิน งามมากค่ะ กุหลาบ อันนี้จะเป็นกุหลาบ กุหลาบน้อย มินิบาละ มินิบาละ นี่ก็จะมีช่อสลับกันไปค่ะ ดกมากเลย เราจะปลูกสองสีในกระถางเดียวกันค่ะ ส่วนจะเป็นชมพู ชมพู นี่กระถางน้อยๆ เองจ้า นี่คือกระถางของเขา เพิ่งจะรดน้ำไปเมื่อกี้นี่แหละ นี่ก็จะเป็นดอกกำลังเริ่มมา ต้องคอยสังเกตนะคะ จะมีหนอนมาขโมยกินยอดกุหลาบของเรา อันนี้ก็ขโมยกินเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นนี่ดอกพันเลื่อยนะ เพิ่งจะซื้อมาปลูกปีแรกจ้ะ สีชมพูหวานมาก แล้วก็หอมมากด้วย ดอกใหญ่ อันนี้จะเป็นพันเลื่อย อันนี้จะเป็น สวยๆ สิเป็นดอกสีชมพูทรงถ้วย ดอกน้อยบ่ใหญ่จ้ะ ดอกเล็ก ดอกดก ปีหนึ่งออกสามเทื่อ ดกมาก เป็นช่อ เป็นพุ่มเป็นพุ่มเลย เขาจะออกดอกแบบนี้เลย ช่อของเขา ถ้าบานพร้อมกันเนี่ย จะงาม สวยงามมาก ต้องคอยส่องหนอนแล้วก็เพลี้ยไฟลายแดง สิมามักกินดอกกุหลาบ สิมากินกุหลาบ แล้วก็จะเฮ็ดให้กุหลาบบ่ใหญ่ อันนี้จะเป็นน้อย พันธุ์เดียวกันนะ แต่ว่าน้อย กระถางนี่จะเป็นสีเหลือง ดอกจะใหญ่ค่ะ โดนหนอนขโมยกินแล้ว อันนี้เพิ่งจะเริ่มบาน ถ้าเขาบานเต็มที่นี่สิดอกใหญ่ ส่วนนี้จะเป็นดอกของต้นกันยุง ดอกจะสวยๆ จ้ะ ดอกน้อยๆ ดกทุกปี ปลูกมา 6 ปีแล้ว ยังบ่ตายเลยจ้ะ จะเกิดทุกปี อันนี้จะเป็นสีเหลือง นี่เพิ่งปลูกปีแรกจ้ะ แล้วก็เป็นพันธุ์เลื่อย ดอกของใจเขาจะเป็นประมาณนี้ ออกดอกดกมากจ้ะ กลิ่นหอมด้วย นี่คือแตกออกมาใหม่ แดงๆ นี่ เขาก็จะมีดอกเรื่อยๆ ส่วนเวลาเขาบานเต็มที่แล้วก็จะเป็นสีนี้ค่ะ แล้วก็ตกลงเต็มใต้กระถาง ไอ้ต้นผักกระถิน ส่วนกระถางนี้จะเป็นเรนนี่บลูจ้า เรนนี่บลูนี่นัดปลูกปีแรกเหมือนกัน ปีนี้นัดทุ่มเทกับกุหลาบหลายเติบอยู่จ้า เรนนี่บลูนี่ทั้งกลิ่นหอมแล้วก็ดอกน้อยแล้วก็ดอกดกจ้า ปีแรกแต่ว่าเขายังต้นน้อยอยู่ เขาก็ค่อยๆ เลี้ยงไป ตอนนี้ยังบ่ทันได้ดอกหลาย ดอกบ่ทันได้ดก มันจะเป็นพันธุ์เลื้อย ดอกนี้ก็สวย จะเป็นพันธุ์เลื้อยเหมือนกันจ้า อันนี้จะเป็น จำได้ว่ามันชื่ออิหยังนะ นัดก็ โอ้ย นัดชอบปลูกดอกกุหลาบ แต่นัดบ่รู้จักชื่อนะ มีน้องๆ เขามาถามหลายคนอยู่ ก็ว่า พี่นัท ดอกกุหลาบมันชื่ออิหยัง ถาม นัดก็จำบ่ได้จ้ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดนัดศึกษาใหม่ นัดจะบอก เวลานัดเฮ็ดคลิป นัดจะเขียนชื่อลงให้เนาะ แต่ว่าหอม หอมมาก นี่นัดก็เอาดอกไม้มาปลูกรวมๆ กัน จับตกแต่งให้มันเป็นแจกัน บ่ตาย มีดอกออกมาเรื่อยๆ อันนี้นัดก็จับเสียบ มันก็เกิดฮากขึ้นมาอีก แต่นัดยังบ่ทันได้ลงกระถางอยู่จ้ะ อันนี้ก็งามหอมด้วยนะดอกนี้ ชื่อดอกอะไรนะจ๊ะ โปโคนิกะ ชื่อเขา หอมหอมนะ เป็นดอกน้อยๆ แต่ว่าหอม อันนี้ก็น่ารัก ปลูก นี่ปีที่ 3 ละ ตอนแรกซื้อมาต้นเดียวนะ โอ้โห ดูตอนนี้สิขยายเยอะมาก แต่ก็หอมอยู่นะ กลิ่นหอม หอมอ่อนๆ นี่ ส่วนกระถางนี่จะเป็นสีแดงจ้า สีแดงกลีบ กลีบสุดยอดเลย แล้วก็ดอกเป็นช่อๆ นี่กำลังจะเริ่มบาน ส่วนนี้ก็เริ่มบานแล้ว นี่ก็บานเต็มที่แล้ว ส่วนกระถางนี้วายแล้วจ้ะ ดอกจะออกสีม่วงๆ ชมพูแน่หยักๆ ตอน นี่ก็มีบานแล้วก็หายไปละ นี่จะบานเต็มที่ก็จะสีซีด ออกซีดๆ จะเป็นช่อนะ แล้วก็เป็นกลีบหยักๆ สวย นี่คือชื่อของเขา New Orleans นี่จำได้บ่ นัดเคยลงคลิปที่ว่าซื้อกุหลาบแพง ราคากระถางละ 7,000 เยนนะจ๊ะ ตอนนี้นางดกมากเลย แล้วก็วายแล้วด้วย ตอนนั้นนัดลงคลิป แต่ว่าลงคลิปในเฟซบุ๊กเนาะ บ่ได้ลงคลิปในยูทูบให้เบิ่ง แต่ดอกใบ เฮ็ดให้ใบบ่งามเลยค่ะ เป็นด่างๆ จุดๆ แต่ว่าดอกถือว่าโอเคค่ะ ดกมากปีนี้ เดี๋ยวก็ต้องได้ตัดแล้วค่ะ หมดเวลาของเขาแล้ว ปล่อยให้บำรุงต้น เขาก็จะใส่ปุ๋ยเนาะ เพราะว่าดอกเขาออกให้แล้ว ก็สิได้ประมาณนี้ นี่ กิ่งที่ว่าเป็นกิ่งกระโดง กิ่งใหม่ปีนี้สูงเลยค่ะ ดอกก็โดนหนอนกินมั่ง นัดจะบอกเลยว่าดอกไม้กุหลาบพันธุ์นี้นี่หอมที่สุดจ้ะ หอมที่สุดตามที่นัดดมมาในสวนนี่เลยนะ นี่เขาจะหอมมากแล้วก็สวยค่ะ มันจะเป็นกลีบเป็นหยักๆ เนี่ย อันนี้นัดซื้อมาต้นละ 3,900 เยนค่ะ แพง แพงสุดเลยนะ ถือว่าโอเค แต่ว่านี่คือดอกของปีแรก จะบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด นี่นัดได้กิ่งกระโดงแล้วค่ะ กิ่งกระโดงใหญ่มาก สุดๆ เลย นี่คือกิ่งกระโดงที่ออกใหม่ แล้วก็ดอกมาเพียบเลย แล้วก็ต้องสังเกตด้วย เพราะว่ากุหลาบพันธุ์นี้จะหอมมาก แล้วก็ที่สำคัญคือแมลงก็ชอบมากเลยนี่ นัดมาเบิ่งๆ แล้ว มันจะเป็นทั้งหนอนแล้วก็เป็นแมงหวี่ชอบมากิน แล้วก็ให้ดอกกุหลาบของเฮานี่ เวลาบานแล้วบ่ค่อยงาม บ่เต็มที่ บ่สมบูรณ์ อันนี้ต้องคอยระวังจ้ะ จ้า นี่เพิ่งปลูกคือกัน แต่ว่าดอกกลิ่นหอมมาก นี่เป็นช่อๆ พุ่มๆ สุดท้ายแล้ว จริงๆ นะมีอีกอยู่นะ แต่ว่าบางต้นก็ยังบ่ทันได้ออกดอกค่ะ ถ้าออกดอกเดี๋ยวนัดจะมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ มื้อนี้นัดกะลาไปก่อนจ้าเนาะ เดี๋ยวว่างๆ เฮาก็มาคอยคุยกัน หรือผู้ใดอยากจะติดตามนัดก็เข้าไปในเฟซบุ๊ก nat chan ได้เลยจ้ะ เพราะว่า nat chan จะ ลง FB ตลอดนะ บางเทื่อก็บ่ค่อยมีเวลาลงยูทูบ ถ้าฮักกันก็เข้าไปติดตามได้จ้านะ แอดเฟรนด์กันได้เลย มื้อนี้นัทก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า